เราจะพาเด็กๆไปดูโรงเรียนกันค่ะ
มันมีลื่นด้วยมันนำไปเล่นอันนี้ได้
ใช่
น้ำมันมีอีกน้ำมันเล่นได้
เนี่ย เสียงระฆัง เนี่ยถ้าเป็นพื้นหิมะแบบนี้มันจะไปได้สะดวกวันนี้แดดดีมาก
ป้าป้า
ป้าป้า <laughs> น้องเป็นคนขับ โอ้ พี่นั่งซ้อนท้าย ดีเลย <laughs> พี่นั่งไหม
จ้า
อ๋อ ดูคาซิตา นั่งเลยค่ะ
รักเธอมาก
โอเค ไปเลย วิธีไปโรงเรียนก็จะไปแบบนี้แหละ ถ้าวันไหนที่เขาไม่ได้โรยหินนะ แต่ว่าถ้าโรยหินไปแบบนี้ไม่ได้ วิธีเด็กไปโรงเรียน อันนี้คือที่ขี่ไปโรงเรียน บ้านเฮาก็จะขี่จักรยานเนาะบ้านนี้ก็จะขี่ อันนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหยังวะ <laughs> เที่ยวนั่งลากเด็กน้อย ไฮจูลีน ไฮไฮ ดีไหม ดีไหม <laughs> ดีเยี่ยมเลยค่ะ ว้าว สวยจังเลย เมืองสีขาวสวยงามมากเลย ไม่ใช่โรงเรียนนั้น อ๋อ ก็ได้ไก่ก็มูแต่วันนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ กำลังศึกษาเส้นทางไปโรงเรียน <laughs> ยังว่าทางนั้นเนี่ยบ่ถึก อันนี้เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ ตอนนี้กำลังสำรวจเส้นทาง เราเข้าผิด เราต้องตรงมาตรงมาตรงมานะคะ สำรวจเส้นทาง <laughs> Hitta väg gå school. <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหาทางไปโรงเรียนเจอไหมเนี่ยจัสมิน วันนี้ภารกิจตามหาเส้นทางไปโรงเรียนนะคะ สนุกสนานเลยจุลิน เลยลัดป่าลัดดงมาดีละ มันยิ้ม หน้าตา ก็หน้าตาไปแล้ว ชอบสนุกเลยอะจูลิน เส้นทาง จับดีๆนะคะ ว้าว <laughs> สนุกเลยจุลิน <laughs> มีน้อยอยากเดินเอง ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้ว <laughs> ท่ามกลางหิมะ อยากเล่นอะไรเลือกเล่นเลยค่ะ คุณนะ มีของเล่นมากมาย นี่เป็นบริเวณโรงเรียนเนาะ อ๋อ โรงเรียนใหญ่มาก ว้าว ขี่ม้าสีเขียว <laughs> จุลินขี่ม้ากับพี่ไหม ดู
นั่งข้างหลัง
มีหลาย ไม่ได้ นั่งคนละอัน
นั่งคนละกัน
นู่น จุลินนั่งตัวอื่น จุลินนั่งตัวนี้ก็ได้
Akta Jasmin så du inte kör på Jolin. Mm.
ระวังโดนน้องนะคะ
Jolin, du får gå på egen. Kom.
Jag kan sitta mindre ställe.
อ๋อ น้องเดินไปตรงนี้ ดูเขาจะขึ้นได้หรือเปล่า
Jolin!
Gå nu.
Jolin, sitta där, där, där. <laughs> Jolin, vi sitta.
เห็นปะ
Får jag hjälpa?
Ja.
Kom då Jolin, vill du sitta? Vill du sitta här?
ว้า ว
Korta ben och lång kropp.
<laughs>
Oj.
Snö så snabbt.
Mm. Jag jättelänge.
อันนี้เป็นโรงเรียนใหญ่ มันมีที่ให้ขึ้นด้วย
Ja,
ผจญภัย
det var lilla husen.
<laughs>
Gå in i husen.
เดี๋ยว
Jag har drakar där uppe.
Ja.
<laughs> สนามบาสมีแต่น้ำแข็งเล่นบ่ได้ตอนนี้ โรงเรียนกว้างขวางใหญ่มาก
Ja.
โรงเรียนระดับประถม ส่วนอนุบาลก็อยู่รอบๆของโรงเรียนใหญ่
Min.
นี้ค่ะ บื้อ บื้อ พาลูกมาเล่น สนามเด็กเล่นพอได้ออกกำลังกายความบู๊ <laughs> โอ้ย ลมหิมะ โอ้โห โอ้โห นายยัสมิน <laughs> ป๊าป๊าป๊า träna ป๊าป๊าออกกำลังกาย <laughs>
Rowing boat.
เออ
Like.
เออ ดีเลยวันนี้ได้ออกมาปล่อยพลังเต็มที่ ว้าว ดีไหมพี่
เดี๋ยว
<laughs> ดีอยู่ค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้า
ว้
ว
Roligt, Jolin.
าว
โอ้สองคนเลย
ว้าว ว้าว
เออ
ว้าว
Är det bra, Jolin?
ว้าว
Passar det?
ว้าว
อ่ะจับ
Är det roligt?
ว้าว
ดีๆนะคะ
Mamma, titta. Tycker hon att det är kul eller är hon rädd?
เยอะไหนอินเตอร์เน็ตว้าวจุลิน
Så.
ติดใจติดใจคนนี้ติดใจวู้
Ooh,
<laughs> ว้า
Ja, Jasmin
ว
Mamma, jag gillar sitta gunga.
gillade.
อื ม
Ja, du gillar gunga redan när du var liten, Jasmin.
อืม อืม
Jolin också gillar.
อืมอืมพี่ก็ชอบน้องก็ชอบ
Mm.
ดีเลย
แม่หนูเอาเปลี่ยนแล้วมันกุงเอง
โอเค โอเคโอ้จุลินว้าวมาม่าแอนจูลินอืม
Är det bra?
Ja.
Fire.
อากาศดีสำหรับ
Grilla korv. <laughs>
อากาศดีสำหรับไปปิกนิกในป่าพ่อบอก ไปย่างไส้กรอกตกปลาอย่างประมาณนี้ <laughs> Inte sova จุลิน
Det är
<laughs> Inte sova โอเค อย่านอนหลับนะคะซ้อนท้ายพี่อ่ะ
Det var risk att